อ่ะอยู่กับช่องเดซี่แถนะคะ วันนี้เรามีศิลปินตัวจริงเสียงจริงนะคะ เอรินไตรทนจะมาร้องเพลง ไม่ได้แย่งแฟนใคร
สวัสดีค่ะ
อ่ะมา
ลินจะร้องเพลงให้ฟังนะคะ
ร้องให้ถูกด้วยนะ ไม่ใช่ลืมเนื้ออีก
ฉาย ฉายานักร้องลืมเนื้อ จู่ๆเธอก็เดินเข้ามา มาต่อว่าฉันจะเสียให้หายผู้หญิงอะไร หน้าด้านหน้าทน ด่าอีเลวตอนแล ฉันเหรอที่ควรจะโดนเธอต้องฟังเหตุผลทางนี้ ก็แฟนเธอเขาเดินเข้ามาบอกฉันว่าเขาตัวคนเดียวไม่ได้เกี่ยวพันใครไม่มี หลอกอย่างโน้นอย่างนั้นก็หกฉันและเธอแบบนี้เธอควรคิดบัญชีกับเขา ก็ไม่ได้แย่งแฟนใคร ผิดตรงไหนที่ฉันไม่รู้ก็ไม่ได้แย่งแฟนใคร ก็ไม่ตั้งใจ จะเป็นชู้ ที่มารักคนมีคู่ ก็เพราะไม่รู้เลยตกเป็นชู้คนเลว ก็ไม่ได้แย่งแฟนใคร รับรู้ไว้ฉันไม่ใช่คนเลวก็ไม่ได้แย่งแฟนใคร โปรดเข้าใจว่าเพราะผู้ชายคนเดียวเขาดึงฉันเข้ามาเกี่ยวบอกตัวคนเดียวนี่เรียกว่าเลวหรือยังไง คนที่ควรต่อว่าคือเขาไม่ใช่ฉันที่ควรต้องโดนฉันคือคน ที่ไม่ได้ผิดจริงไหม ความจริงก็คือแฟนเธอหักหลังเธอเพราะเขานอกใจ คนที่ต้องด่าให้อายคือเขา
ตรงเลยใช่ไหม
ค่ะ เอรินนักร้องลืมเนื้อนะคะลืมทุกเพลงเพลงตัวเองก็ลืมค่ะ
มันเนาะเพลงนี้ ถ้าอยู่ในผับแล้วมันแล้วเนี่ย
หน้าเวทีมันมากเลยค่ะ
เออ ถ้าใครร้องใครชอบเพลงร็อกอะ เพลงนี้คือใช่นะ มันออกแนวร็อกๆเนาะ
ล็อกค่ะล็อกเนาะ
อ่ะ
one two three four ก็ไม่ได้แย่งแฟนใคร ผิดตรงไหน ที่ ฉันไม่รู้ก็ไม่ได้แย่งแฟนใคร ก็ไม่ตั้งใจ จะเป็นชู้ ที่มารักคนมีคู่ ก็เพราะไม่รู้เลยตกเป็นชู้คนเลว ก็ไม่ได้แย่งแฟนใคร รับรู้ไว้ฉันไม่ใช่คนเลวก็ไม่ได้แย่งแฟนใคร โปรดเข้าใจว่าพระผู้ชายมันเลวเขาดึงฉันเข้ามาเกี่ยวบอกตัวคนเดียวมีเรียกว่าเลวหรือยังไง นี่แหละคนเลวตัวจริง
อ้าว
ขอมือหน่อย
อีกรอบหนึ่ง อ่ะจบแล้วเหรอ
จบแล้วค่ะ
<laughs> โอเค
เอาไหม
กดเลย